ก็เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นของใครคนหนึ่งรู้ตัวดีถ้าหากฉันไปรักใครคนอื่นนอกจากเธอมันคงไม่ท้าทาย ตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ
เห็นแต่เธอจะคิดไหมว่าเธอไม่รู้จัก ฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้ากัน
วันนี้ก็มาพบกับครูกุ๊กกันอีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ
ใส่ที่ ตั้งไม่ค่อย
วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การพูด
รอวันเธอมา
เชิงสร้างสรรค์ค่ะ การพูดเชิงสร้างสรรค์คืออะไร
รอวันแฟนหลับตา
เข้าไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยค่ะ
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียง เธอ จะไปขอ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ว่าเราเรียนเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ
จะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนก็ทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วง
เราเรียนไปเพื่อเราจะได้พูดแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูได้นะคะ
และพาเธอเดินไปต่อ อากาศร้อนห้องพี่มีแอร์จ้ะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะครูก็มีบทกลอนจากท่านสุนทรภู่มาฝากนักเรียนนะคะ
เพียงแค่เจอกันสักคำกัน ทองแดงก็แค่สั่ง
เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับท่านยมราช
จะพูดจาปราศัยกับใครนั้น
รอวันเธอมา
อย่าตะคันตะคอกให้เคืองหู ไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกู
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก
คนจะหลู่ล่วงลามไม่ขามใจนะคะ ไปดูความหมายหน้าต่อไปค่ะ
เวลาที่เธอนั้นเหงา ฉันพร้อมจะรับช่วง
ค่ะ
และพาเธอเดินไปต่อ
จากสุภาษิตสอนหญิงของท่านสุนทรภู่นะคะ
แค่คิด
บทเมื่อกี้นะคะ มีการสอนเรื่องการรักษามารยาทในการพูดนะคะ เราจะไม่ใช้อารมณ์ และใช้น้ำเสียงที่ดังจนเกินไป รวมไปถึงไม่พูดในคำที่ไม่สุภาพออกมานะคะ เพราะจะทำให้ผู้ฟังคนอื่นๆ ฟังแล้วไม่สบายหูได้ และจะหาว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีมารยาท ไม่มีความเกรงใจคนเอาได้นั่นเองค่ะ
คำแพ งนั่นนี่ผู้เลิศขึ้นมางามแสนงาม จะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนก็ทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับ
ค่ะ มาเรียนรู้ที่หัวข้อการพูดเชิงสร้างสรรค์คืออะไรกันเลยนะคะ ก็คือการพูดที่ผู้พูดแสดงออกมา
และพาเธอเดินไป
โดยการให้เกียรติผู้ฟัง
ได้ไหม
ทำให้ผู้ฟังมีความสุข สบายใจ ยินดีที่จะทำงานกับเรา พอใจที่จะเรียนร่วมกับเรา การพูดที่สร้างสรรค์นะคะ จึงเป็นศิลปะแห่งการแสดงตนที่ทุกคนควรเอาใจใส่ ควรฝึกฝน เรียนรู้จนซึมซาบเข้าไปเป็นชีวิตจิตใจนะคะ จนสามารถแสดงตนได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เคอะเขิน ติดขัดนะคะ นั่นก็หมายความว่า การที่เราจะพูดอะไรแต่ละครั้งนะคะคำพูดจะเป็นนายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดก่อนที่จะพูดออกมาเสมอนะคะ คนที่พูดไม่ดีหรือว่าคนที่พูดชอบพูดให้ร้ายคนอื่น หรือชอบนินทาคนอื่น ก็มักจะไม่มีคนคบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดแบบให้เกียรติผู้ฟัง ให้คนฟังฟังแล้วสบายใจ มีความสุขนะคะ เราพูดอะไรออกไป เราต้องคำนึงถึงผู้ฟังด้วยว่าเขาจะสบายใจที่จะได้ยินสิ่งนั้นหรือไม่นะคะ ควรนึกถึงใจเขาใจเรานั่นเองค่ะ มาต่อที่ลักษณะคำพูดที่สร้างสรรค์นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ1เลย เราควรพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลสุภาพนะคะ ไม่พูดกระโชกโฮกฮากนะคะ ข้อ2 พูดได้จังหวะที่เหมาะสม ไม่พูดสวนขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดนะคะ เหมือนเรานะคะ เหมือนเราที่กำลังพูดอยู่ เราก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาพูดสวนมาพูดแทรกนะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราฟังใครกำลังพูดอยู่ เราก็ควรฟังให้จบก่อนนะคะ ค่อยถามนั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะ ไม่ผูกขาดการสนทนานะคะ ให้โอกาสผู้อื่นได้พูดบ้าง ไม่ใช่พูดฝ่ายเดียวแล้วก็สรุปจบเอาตามตัวเองแบบนั้นไม่ได้นะคะ ต่อที่ข้อ4นะคะ ไม่พูดในขณะที่มีอารมณ์โกรธนะคะ เพราะจะทำให้ควบคุมคำพูดได้ยากนะคะ การที่เราพูดในขณะที่เราใจเย็นนะคะ เราจะมีเหตุผลมากกว่า แต่ถ้าเรากำลังโกรธอยู่นะคะ เราจะ เผลอพูดในสิ่งที่ไม่ดีออกไป หรือพูดตามอารมณ์ แล้วเราจะเอาคำพูดนั้นกลับมาไม่ได้นะคะ ข้อ 5 ค่ะ พูดคำสัตย์จริงต่อกัน ก็คือไม่โกหกหลอกลวงไม่ปลิ้นปล้อนนะคะ ก็คือพูดความจริงต่อกันนะคะ ถึงจะมีคนคบ ข้อ 6 ค่ะ พูดให้กำลังใจ ให้รักใคร่ปองดองกันนั่นเองค่ะ และข้อ 7 ค่ะ พูดแนะนำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาการพูดเชิงสร้างสรรค์นะคะ ง่ายๆ สั้นๆนะคะ ทีนี้มาดูที่ใบงานของเราค่ะ ใบงานเรื่องการพูดเชิงสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อแรกค่ะ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย แม้เจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะมาเหน็บให้เจ็บใจ คำถามมีอยู่ว่าคำกลอนบทนี้ให้แง่คิดว่าอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนอ่านแล้วถอดคำประพันธ์นะคะ แล้วตีความค่ะว่าจากบทคำประพันธ์บทนี้นะคะ ให้แง่คิดอะไรแก่นักเรียนนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด หลังพูดคำพูดเป็นนายเรา หมายความว่าอย่างไรนะคะ และข้อ 3 ค่ะ จงบอกประโยชน์ของคำพูดที่ดีมาเป็นข้อๆนะคะ บอกมาสัก 5 ข้อ และข้อ 4 ค่ะ จงบอกโทษของคำพูดที่ไม่ดีนะคะ นักเรียนคิดว่า อะไรบ้างที่เป็นโทษของคำพูดที่ไม่ดี เราพูดไม่ดีออกไปแล้วเราจะได้รับโทษอะไรบ้างนะคะใบงานก็มีอยู่แค่นี้นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเราอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ